สี่ ยก เอ้ายังไม่ถึงห้า ปรบมือ สั่นแรงๆโมโห นี่หมุนไปรอบๆกระป๋องอย่างนี้นะประเดี๋ยวทีมไหนที่ต้องก่อเก้าอี้เพื่อเป็นที่ระลึกวิทยาลัยเราต้องดูตัวอย่างนะครับ ปูนก่อผสมแล้วสังเกตง่ายๆเราจะเห็นว่าปูนไม่จับเป็นก้อนแม่ปูนไม่ให้เงินเขาแก่สิครับ ว่างลงไปให้ออกเพียงยกบนนี้เลยครับกระบอกแหลมเลยเห็นไหมแหลมเลยเห็นไหม แหลมเลยเห็นไหมเดี๋ยวไปประกบยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน ยกชูให้น้องๆดูก่อนเห็นไหม ปูนวิ่งยาวตลอดมันไม่ขาดเป็นตอนแสดงว่าปูนมันกำลังพอดีตั้งหนึ่งปอนด์หัวเรียบหวดเข้าไป อึ้ง อึ้ง อืมบล็อกจะแตกอีกโดยที่เราไม่ตั้งใจนะน้องๆนะต้องเป็นค้อนยางหนึ่งปอนด์หัวเรียบนะเอ้า เดี๋ยวนับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ยกเอ้ายังไม่ถึงห้า ปรบมือ ขอบคุณหน้าม้าที่เราจ้างมานะครับช่วยกันปรบมือเสียงเกรียวกราว